อ๋อ เรื่องรูปใน Instagram ใช่ไหมคะโอ้โห
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนอะแบบว่า ลบไม่ทันแค่ชั่วโมงเดียว เป็นข่าวดังเลย
อืมจริงๆเรื่องมันเกิดยังไงคะพี่เริ่มตั้งแต่แรกเลย
เรื่องมันเกิดยังไงก็เกิดจากการที่น้ำผึ้งอยากเล่นโยคะที่บ้านละค่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับโพสต์เป็น snapshot อะแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเรียลิตี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ประกอบกับแบบท่าโยคะมันเป็นท่าที่ คือจริงๆเราต้องเข้าใจนะว่าท่าโยคะมันมันต้องฉีกแข้งฉีกขาคือ
ค่ะ
คือมันเป็นท่าของมันนะคะ แต่น้ำผึ้งเข้าใจว่าน้ำผึ้งเนี่ยไม่ค่อยได้มีภาพแบบ เซ็กซี่เลย
อืม
ชีวิตนี้เรียบร้อยมากมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเราก็ ทำท่าโยคะแล้วเราก็ใส่แบบใส่เสื้อเล่นกีฬาอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดูเซ็กซี่ไปบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วมีคนมาคอมเมนต์อะไร
มีคนมาคอมเมนต์ก็ส่วนใหญ่ก็กดไลค์นะ แต่ว่า ก็เข้าใจว่า พอไปอยู่ในสาธารณะแล้วก็อาจจะมีคนแบบว่ามองมองไปได้หลายรูปแบบรวมถึงพี่ป๊อป ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ารวมถึงพี่ป๊อปก็เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์จริงๆแล้วน้ำเชื่อว่าเนี่ยพี่ป๊อปตั้งใจที่จะ เขาเรียกว่าอะไรสอนน้องอ่ะเออเพราะว่าความสัมพันธ์ของเราอย่างนี้น้ำผึ้งก็รู้จักพี่ป๊อปมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะแล้วพี่ป๊อปเองเนี่ยยังเป็นคนแนะนำให้น้ำผึ้งเนี่ยรู้จักกับแฟนเขา
อืม อืม
เออแล้วพี่ป๊อปก็เป็นครูโยคะคนแรกๆของน้ำผึ้งที่ทำให้น้ำผึ้งแบบทำ head stand ได้อะค่ะก็คือเอาหัวยืนที่พื้นแทนขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ป๊อปก็ช่วยน้ำผึ้งมาหลายๆครั้งแล้วก็แนะนำอะไรดีๆมาตลอดน้ำผึ้งก็เลยคิดว่าเหตุการณ์นี้คือ ตัวพี่ป๊อปเองเนี่ยตั้งใจที่จะเตือนด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่น้ำผึ้งเองเนี่ยค่ะก็คือเป็นน้องใจร้อนเหมือนกันนะเนาะคะน้ำผึ้งก็ต้อง <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าแบบเออน้ำผึ้งเองก็ตอบไปทันควันอะไรอย่างเงี้ยแต่สักพักหนึ่งแบบว่าสักห้านาทีสิบนาทีพอเราใจเย็นแล้วเราก็เห็นว่าเออมันเป็นความหวังดีของพี่สาวนะแล้วเขาเองก็เป็นฝรั่งด้วยความที่แบบถ้าเราเห็นฝรั่งคุยกันเนี่ยบางทีเราอาจจะตกใจไงคนไทยแบบเฮ้ยทะเลาะกันเปล่าเห็นกุยชิบะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะพูดกันตรงๆ
อ่าฮะ อืมอืม
เออน้ำก็เลยคิดว่าเอออันนี้แหละคงจะเป็นอะไรที่เขาตั้งใจจะเตือนเราแล้วเขาคงหวังว่าเราจะลบอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะลบทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็ไม่ลบไงน้องก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงน้องก็ค่อยลบไงน้องก็ <laughs> แล้วภายในหนึ่งชั่วโมงมันก็ออกไปเร็วมากเลยค่ะ
อืมแล้ว
จำจำได้ไหมข้อความในนั้นเขียนเตือนว่าอะไร
อืมแหม
จำได้ไหม
ตัวเองแหละจำได้เลยไม่หรอกก็เขาก็ให้ให้เข้ามาบอกว่ามันเป็นภาพเรท
อืมให้ลบซะ
อาหรืออะไรอย่างเงี้ยลบซะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรานาทีนั้นไงเราก็คิดว่าแบบเราบริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะนึกไม่มีเจตนาที่จะ เอาโยคะมามาหาทำมาหากินอย่างนั้นนะมันไม่ควรนะคะ เอ่อเราก็เลยแบบ อายเพื่อนอะ
อืม
นาทีนั้นนะนะคือแบบโหเพื่อนก็ดูอยู่ตั้งเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
ไม่ลบเออ
ทำเป็นไม่ลบดื้อๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบหลังจากนั้นแล้วนึกก็มานั่งทบทวนว่าแบบสิ่งที่เขาพูดเนี่ย
เออหลัง อืม
คือเจตนาเขาดี
อืม
แล้วบางทีเนี่ยเขาอาจจะคืออาจจะด้วยความที่เราคุยกันตรงๆมาตลอดเนี่ยมันก็เป็นคนตรง
ค่ะ
ตรงแล้วเขาก็ตรงอะไรอย่างเงี้ยพอพอตรงๆกันมามันก็อาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยน้ำก็เลย แสดงความเป็นน้องอะนะเพราะว่าน้ำเองน้ำรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นเป็นเด็กกว่าแล้วเราก็เข้าไป follow พี่ป๊อปแล้วจ้า
เอ่อหลังจากวันนั้นได้คุยกันนอกรอบไหมคะว่าถึงเหตุการณ์วันนั้น
แต่ว่าอะไรรู้ว่า
ค่ะ
ติดงานกันทั้งคู่เลยค่ะก็คือยังไม่ได้คุยกันเลยแต่ถ้าจะให้โทรศัพท์ไปนึกว่าให้เจอตัวดีกว่า
อืม
เป็นการเป็นการง้อไหมครับ
เออ
คิดว่าเขาโกรธเราไหมคะวันนั้น
เออมันก็นึกว่าก็ต่างคนต่างก็
คิดเป็นคนละอย่าง
ต่างก็ตรงเหมือนกันนะนะก็เลยเออ นึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องคุยคุยกันได้ดีเหมือนเดิมอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่านิสัยฝรั่งเนี่ยบางที พูดตรงก็พูดกันเลยเถียงก็เถียงกันเลยแล้วพอกลับมารักก็จูบปากกันเหมือนเดิมก็เดี๋ยวถ้าเจอครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าคงจะต้องขอแบบว่าถ่ายรูปจูบปากกันอะไรอย่างเงี้ยให้สาธารณชนเขารู้ว่ายังรักกันเหมือนเดิม
อืม แต่ในใจเราตอนนี้ไม่ได้โกรธอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้โกรธค่ะแต่ก็ยอมรับว่าตอนแรกก็มีอายบ้างแหละก็ถึงแบบว่า นะแต่ว่าพอมาตอนนี้นุ่มก็คิดว่าเออเราก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็เข้าใจเข้าใจเหตุการณ์ทุกๆอย่างแล้วนุ่มก็ไม่อยากปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่ที่เรามีกันดีๆมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยคือแบบจะเราจะมานั่งแบบว่า นะเสียใจเพราะตรงนี้เพราะว่ามันมันไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยดีคนอย่างน้ำพึ่งน้ำพึ่งรู้สึกว่าถ้าเรายอมก่อนบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วทำไมเราจะไม่ยอมล่ะ
อืมอืม
เพราะว่าใช่ไหมคะเขาก็เป็นพี่สาวแฟนแล้วเขาก็เป็นคนแนะนำให้น้ำพึ่งรู้จักแฟนแนะนำให้น้ำพึ่งรู้จักโยคะ
อืม
เขาเป็นคนที่แบบมีมีบุญคุณในชีวิตน้ำพึ่งมากหลายๆเรื่องน้ำก็เลยโอเคแสดงสปิริตความเป็นน้องที่ดี
เรื่องนี้ยอมยอมเป็นฝ่ายผิดดีกว่าใช่ไหมคะ
แต่ อืม
ก็น้ำก็ยอมรับในส่วนที่น้ำใจร้อนจริงๆอะนะคะอืม
แต่ถ้าปล่อยไว้นานไม่ไม่โทรไปเคลียร์สักทีรอเจออย่างเงี้ยเดี๋ยวมันกลัวจะเป็นปัญหาใหญ่ยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าปล่อยไปนานกว่านี้
จริงเหรอน้ำชอบเจออะเพราะว่าถ้าเจอเราได้กอดเราได้คุยอะไรอย่างเงี้ย
โทรไปเกริ่นๆก่อนอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวมันจะยาวค่ะต้องต้องเจอแล้วแบบว่าเคลียร์ให้จบตรงนั้นเลยเพราะว่าเวลาที่เราเจอหน้าเนี่ยเราจะแบบเห็นสายตาแล้วเราคือน้ำจะบอกเขาจริงๆว่าแบบ เราไม่มีอะไรกันจริงๆเรารักกันเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าก็ก็นิสัยตรงๆอย่างนี้แหละมันก็เลยมันก็เลยจะมีอะไรอย่างนี้ได้
สมมติวันนี้เขาดูข่าวอยู่เคลียร์ผ่านสื่อเลยไหมคะเผื่อไม่มีโอกาสได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เคลียร์เนาะเนาะก็ต้องบอกว่าระหว่างนี้ที่เรายังไม่เจอกันนะคะก็ จะบอกว่าเนี่ยมึงก็รักพี่ป๊อปเหมือนเดิมนะแล้วก็เข้าใจเจตนาดีว่าแบบพี่ป๊อป เตือนสิ่งดีๆจริงๆอ่ะแล้วก็ถ้าน้ำใจร้อนอะไรไปน้ำก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ยังไงก็ ยังรักแล้วก็ยังเคารพพี่ป๊อปเหมือนเดิมค่ะ
อืมไม่ได้เกาเหลาแน่นอน
ไม่ได้ก้าวร้าวแต่อาจจะใจร้อนนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้ว
โอเคนะ
โอเคครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ